สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Golfpy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมมีคู่ของ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี นะครับจะเอามาแกะมาดูวิธีคิดนะครับว่า สัปดาห์ที่ผ่านๆมาแล้วกันเนาะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับผมเองก็ได้มีการแชร์แผนคู่นี้ไปให้พี่ๆนักเรียนในกลุ่มก่อนที่ผมเองนั้นจะหนีเที่ยวนั่นเองนะครับช่วงที่ผมเที่ยวเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผม อ่าเรียกได้ว่าไม่ได้เที่ยวไปเทรดไปเนาะพี่ๆผมจะแบบว่า ตัดออกเลยนะครับคือถ้าเที่ยวไปเทรดไปมันมักจะไม่ได้เที่ยวนะ <laughs> นะครับสำหรับผมนะเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะไม่เทรดนะครับแต่ก็ได้มีการวางแผนไว้ให้พี่ๆในกลุ่มก่อนนะครับที่จะหนีเที่ยวแล้วนั่นเองเนาะนะครับซึ่งคู่ที่สวยๆที่ผมคัดมาให้นะครับพี่ๆจะมีคู่ของ อี เอ นะครับมีคู่ของ จี เอ็น นะครับแล้วก็มีคู่ของ อี เอ็น เนาะที่ผมแชร์ไว้ให้ดูนะครับหลายๆท่านก็อาจจะลองนำไปแกะนะครับลองนำไป เทียบกับระบบของตัวเองดูนะครับว่าเอ้ยสิ่งที่ผมเข้าออเดอร์นะครับจุดเข้าผมเนี่ยพี่ๆคิดเห็นยังไงอะไรเงี้ยลองเอาไปแกะดูได้นะครับแต่ผมให้พี่ๆเลือกมาหนึ่งคู่ใช่ไหมครับที่ผมอยากอธิบายให้แบบละเอียดนะครับในมุมมองของผมเนาะคู่ที่พี่ๆโหวตกัน นะครับก็จะเป็นคู่ของ อี ยู อาร์ เอ ยู ดี นั่นเองนะครับที่มีคนโหวตมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพามาดูเลยละกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก่อนที่ราคานะครับจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ๆก่อนหน้านี้นะครับถ้าเราดูเรื่องโครงสร้างกันก่อน นะครับเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยครับ มันมีการทำ high low แล้วก็ high ใหม่ไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้โครงสร้างครับตอนแรกนะ โครงสร้างของเขาเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับจังหวะเนี้ยที่ผมวางแผนเข้าไปเทรดอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นจังหวะหลังของสวิงแล้ว นะครับจังหวะแรกของสวิงมันอยู่ตรงไหนพี่ๆมันอยู่ตรงที่ไอใหญ่ตรงเนี้ยครับมันเป็นขึ้นใช่ไหม แล้วไอ้ย่อยตรงเนี้ยครับมันเป็นลงอันนี้แหละคือจังหวะแรกของสวิงนะครับเราสามารถหา buy พวกนี้ขึ้นมาก่อนได้ นะครับซึ่งจังหวะตรงนี้นั่นเองนะครับที่ผมเองก็ได้มีการแชร์แผนไว้ให้กับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มไปแล้วนะครับหน้าตาของแผนที่เราเทรดกันตรงนี้เนี่ยนะครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ นะครับจังหวะเนี้ย นะครับที่ผมวางแผนไปเนาะพี่ๆมันเป็นจังหวะแรกของสวิง นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถหา buy เล่นขึ้นมาขึ้นมาตามพวกนี้ก่อนได้นะครับปรากฏว่าแผนเนี้ยเองก็ได้มีการจบรอบไปแล้วนะครับปรากฏว่าผมก็รอดูเนาะว่าโครงสร้างใหม่เขาจะทำไหมถ้าทำเราก็ buy ต่ออะไรต่อของเราไปได้เล่นตามโครงสร้าง นะครับแต่ปรากฏว่ากราฟไม่ทำนะครับไม่ทำโครงสร้างใหม่แล้ววิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาออกด้านข้างแบบนี้ อ่านะครับลักษณะการที่กราฟวิ่งออกด้านข้างแบบนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย นะครับเรียกว่า sideway ใช่ไหม อ่านะครับ เรียกว่า sideway ใช่ไหม แต่ผมเสริมเป็น trick ให้นิดนึงละกันนะครับ พี่ๆก็คือว่า มือใหม่นะครับสำหรับพี่ๆมือใหม่หลายๆคนนะครับ จะชอบเล่น sideway ยังไงนะครับ จะชอบเล่น sideway แบบ ปิงปองนั่นเองเนาะที่เขาเรียกกันนะครับ ก็คือเมื่อไหร่นะครับที่มาถึงด้านบนเนี่ยให้หา sell ไปนะครับ เมื่อไหร่ที่มาถึงด้านล่างเนี่ยให้หา buy ไป นะครับ คนส่วนใหญ่จะเล่นกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า พี่ๆอยากเข้าไปเล่นใน sideway ให้ปลอดภัย นะครับ เราต้องพยายามเล่น sideway ที่เป็นฝั่งเดียวกับโครงสร้างนั่นเอง นะครับ สมมุติเนี่ยเราลองมาดูอ่าเราเห็นกราฟ sideway ใช่ไหมใช่ นะครับ แต่เราลองมาดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ว่า sideway ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้น ฝั่งไหนมันคุมอยู่นะครับ ฝั่งไหนมันคุม sideway นี้อยู่นะครับคำตอบก็คือเป็นฝั่งขาขึ้นใช่ไหม นะครับ เป็นฝั่งขาขึ้นที่คุมอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นใน sideway ให้ปลอดภัยเนี่ยนะครับ เราต้องพยายามหา buy ขึ้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้คือการเล่น sideway คร่าวๆนะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปเล่นเนาะ นะครับ แล้วสิ่งที่ผมเห็นนะครับ ก็คือบริเวณแถวๆล่างนี้เนาะ อ่าแถวๆนี้ นะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยครับเขาได้มีการ ทำตัวเองเหมือนเป็น equal low นั่นเองนะครับ หรือ low พอๆกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเล่นใน sideway ให้ปลอดภัยนะพี่ๆเราต้องเล่นให้ช้ากว่าคนอื่น นะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ อาจจะเล่นกันอยู่ในนี้ไปแล้วนะครับ บางคนก็เอ้ยนี่เกิดอะไรนะ เกิดแท่ง ทิ้งไส้ดูดีอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะนะ อาจจะมีคนเล่นอย่างนี้ไปแล้วก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นในกรอบเนี่ยนะครับ คือผมนะอ่าอันนี้คือความคิดของผมเนาะ คือผมจะปล่อยให้เขาเล่นกันไปก่อนเลย นะครับ ถ้าผมอยากเล่นให้ปลอดภัยเนี่ย แน่นอนคือผมต้อง เล่นให้ต่ำกว่า sideway นะครับ มันเลยเป็นที่มาของแผนตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือว่าถ้าราคานะครับได้มีการหลุด sideway ลงมาแล้วมีการ กลับขึ้นมายืนได้ หรือว่ามีการ confirm ได้ใน time frame เล็กเนี่ย เราสามารถหา buy กลับขึ้นมาได้เลย นะครับ ไม่จำเป็นต้องรอที่โซน แต่ถ้าสมมุตินะครับเขามีการหลุดแล้วหลุดเลยล่ะ อืมนะครับ ถ้ามีการหลุดแล้วหลุดเลยหลุดแบบจริงจังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ผมรอ buy ขึ้นไปใหม่นั่นเอง นะครับ ก็จะเป็นโซนที่ผมรอ buy กลับขึ้นไปใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันเกิด เหตุการณ์ไหนเราก็เล่นแบบนั้นได้ นะครับ เกิด sideway แล้วกลับขึ้นมายืนได้เราก็เล่น buy ขึ้นไป แต่ถ้าหลุด sideway ตรงนี้ลงมาแล้วมาถึงโซนด้านล่างเนี่ยเราก็ค่อยมารอ confirm มารีด อาร์ อาร์ หา buy กลับขึ้นไปใหม่ก็ได้ นะครับผมอันนี้คือคร่าวๆของแผนที่ผมแชร์ไว้ให้นักเรียนในกลุ่มนะครับอ่ะต่อมาเราลองมาดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นกันบ้าง อ่านะครับ เราลองมาดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นกัน ถ้ามันขึ้นไปเลยล่ะ นะครับ ถ้ามันขึ้นไปเลยคือผมตกรถ นะครับ ผมก็จะยอมรับความจริงไปเลยว่าโอเคไม้นี้ผมไม่ได้เทรดนะครับ แต่ถ้ามันมีการหลุดลงมาได้นะครับ เนี่ยพี่ๆเหตุการณ์ประมาณเนี่ยครับ มันคือการลงมาเพื่อกิน stop loss ของ รายย่อยนะครับที่เล่นกันอยู่ในกรอบนี้ พี่ๆบางคนอาจจะมีความรู้เรื่อง liquidity นะครับ อาจจะมีความรู้เรื่องอ่า equal high equal low อะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะรอดตรงนี้ไป แต่เชื่อไหมครับว่าจะยังมีคนอีกเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ที่เขายังไม่มีชุดความรู้เหล่านี้เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีคน buy อยู่ในนี้แน่นอนนะพี่ๆ เพราะว่าลงมากี่ทีก็ขึ้นนะครับ ลงมากี่ทีก็เด้งก็เด้งนะครับ ยังไงก็จะมีคนเล่นนะ ต่อให้เราไม่เล่นก็ตามนะครับ โอเคไหมอ่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดลงมาได้แล้วนะครับ แล้วมีการกลับขึ้นมายืนได้นะครับ เราสามารถลงไปดูที่ low time frame ได้เลยนะครับ ว่าเขามีการเสียทรงหรือเปล่านะครับอ่ะผมลองพาไปดูที่ เอ็ม สิบห้า นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับพี่ๆ อันนี้มันมีการหลุดลงมาแล้วนะครับ มันมีการหลุดลงมาเพื่อกิน เอส แอล ของคนที่เล่นแนวรับแนวต้านนะครับ เล่นเอ่ออะไรนะ sideway อะไรเงี้ยเนี่ยจะโดน เอส แอล กันหมดแล้วนะครับ จะโดนกันหมดแล้ว แล้วปรากฏว่าถ้าราคาเนี่ยนะครับเขามีการย้อนกลับขึ้นมาได้นะครับ จนมาเบรกประมาณนี้ได้นะครับ ถ้าเบรกตรงนี้ได้เนี่ยผมมอง CHoCH เลยนะครับ อืม แต่ถ้าเบรกไม่ได้ล่ะพี่ๆ ถ้าเบรกไม่ได้ก็ยังมีโอกาสลงไปต่อได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูเรื่อง อาร์ อาร์ ประกอบด้วยก็ได้นะครับ ว่า อาร์ อาร์ มันคุ้มหรือเปล่า ถ้าคุ้มเราก็เล่นไปเถอะนะครับ อืม อาร์ อาร์ คุ้มมีโอกาสชนะอะไรเงี้ยเราก็เล่นได้เข้าระบบอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็อย่าไปฝืนเล่นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ผมรอเนาะ ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้ อ่า ถ้าเบรกขึ้นไปอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถมองว่ามันเกิดการเสียทรงได้แล้วนั่นเองนะครับ แต่ถ้า time frame เอ็ม สิบห้า นะพี่ๆ การเบรกต้องเบรกให้เนื้อเทียนหลุดแบบนี้นะครับ เบรกให้เนื้อเทียนหลุดเหมือน เอช สี่ เลยนะครับ ถ้าเบรกเนื้อเทียนหลุดแบบนี้ได้ผมมองเป็น CHoCH เลยนะครับ CHoCH เสร็จปุ๊บย้อนกลับลงมาเนี่ยเราค่อยหา buy ใหม่นะครับ เราค่อยหา buy ใหม่ buy ตรงไหนนะครับ จุดที่ดูดีน่าสนใจนะครับ ผมมองว่าจะมีตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ แล้วมีตรงไหนอีกนะครับ ช่องว่างอ่ะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ อืมอ่านะครับ จะเป็นโซนสองโซนประมาณนี้เนาะ ก็คือเวลาผมจะไป buy ที่ไหน หรือจะไป sell ที่ไหนใช่ไหมครับ ผมจะชอบไปรอโซนที่มีช่องว่างนะครับ แล้วก็เกิดการพักตัวไม่นานเป็นแท่งสลับสีพวกนี้เนาะที่เราเรียกกันว่า order block นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทรดจริงๆนะครับ พี่ๆสามารถรอตรงนี้ได้นะครับ หลายๆคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมไม่รอตรงนี้เลยอะนะครับ ตรงนี้ก็ดูดีนะเนี่ยนะครับทำไมผมถึงไม่เล่นตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยนะครับมันยังตื้นไปนะครับ มันยังตื้นไปหรือว่ายังอยู่บนโซนของพรีเมียมอยู่นะครับ แล้วก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยผมมองว่าเป็น liquidity ของผมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยรอแค่สองโซนนี้ถ้ามันมา ถ้ามันมาผมเล่น ถ้าไม่มาผมตกรถ ผมก็ต้องไปหาจังหวะกระโดดขึ้นรถหรือว่าตามน้ำที่จังหวะต่อไปแล้วนั่นเองนะครับอ่าเรื่องพวกนี้เดี๋ยวก็มันจะละเอียดไปอีกนิดนึงนะครับ อาจจะต้องเก็บไว้สักเล็กเล็กน้อยนะครับ ให้พี่ๆนักเรียนในกลุ่มเนาะโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเท่านี้ก็ สามารถตัดสินใจได้แล้วนะพี่ step มันเป็นยังไงตอนนี้นะครับหนึ่งใน time frame สี่ ชั่วโมงเกิดการเป็น sideway ขึ้นนะครับสองเมื่อเรารู้ว่ากราฟเป็น sideway เนี่ยเราต้องพยายามเล่น sideway ที่ทิศทางเดียวกับโครงสร้างนะครับซึ่ง sideway ก้อนนี้ถ้าเราอยากปลอดภัยเราต้องเล่นหน้า buy นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะเล่นหน้า buy ได้เราต้องรอข้อ สาม ก่อนก็คือว่าต้องลงมา fake out หรือ stop hunt หรือเบรกหลอกอะไรก็ได้นะครับเรียกยังไงก็ได้แต่ขอให้เกิดการ fake out ตรงนี้ก่อนอ่านะครับพอมัน fake out เสร็จปุ๊บถ้ามีการกลับขึ้นมาจน CHoCH low time frame เอ็ม สิบห้า ได้ย้อนกลับมานี่เราสามารถลองเสี่ยงได้นะครับถ้าแพ้ซวยสุดๆลบสองนะครับแต่ถ้าพี่ๆได้ไม้นี้ขึ้นไปล่ะนะครับเราจะได้ประมาณไหนอ่ะเอาไปดูเราไปเล็งเป็น equal high ก็ได้นะครับ equal high อยู่แถวไหนก็อาจจะประมาณนี้อ่านะครับเนี่ยแหละคือ ที พี ของเรานะครับถ้ามันกินข้างล่างเสร็จแล้วเราก็คาดหวังว่าขอให้มันขึ้นมากินข้างบนต่อโอเคไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่เราสามารถคาดหวังได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าเอ้ยถ้าลบหนึ่งลบสองพวกเนี้ยนะครับแล้วบวกมาสิบห้านะครับหรือบวกมาสิบเก้าเนี่ยมันคุ้มไหมถ้ามันคุ้มก็เล่นนะครับถ้ามันคุ้มก็เล่นถ้ามันไม่คุ้มก็ไม่เล่นนะซึ่งยังไงระบบที่ผมออกแบบมาหรือว่า เอส เอ็ม ซี สไตล์ที่ผมใช้เนี่ยนะครับยังไง อาร์ อาร์ มันสามารถกลับมา cover loss ได้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ความเสี่ยงที่สูงจนจนเกินไปนะครับเราสามารถใช้ความเสี่ยงที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยของพอร์ตตัวเองได้นะครับแล้วก็ให้ระบบของเราชนะตลาดได้ด้วย อาร์ อาร์ แล้วกันนะครับโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นต่อมาเราลองมาลุ้นดูนะครับสิ่งที่กราฟเขาทำถ้าขึ้นไปเลยคือผมตกรถนะผมต้องไปหาจังหวะตามน้ำละนะครับแต่ถ้าเขายังลงมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถเล่นได้แล้วจังหวะสองจังหวะเนี่ยพี่ๆคือสามารถ pending ไว้ได้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามัน confirm ไปแล้วนะครับถ้าย้อนกลับมาเนี่ยเราคาดหวังว่าไอการกลับมาพวกเนี้ยครับเป็นจังหวะ retest ของ เอ็ม สิบห้า ควรลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นลงไปเลยก็ต้องยอมรับความจริงนะครับลบสองไปนะครับแต่ถ้าได้ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็สามารถลุ้นกลับขึ้นไปกิน Eco High ได้นั่นเองนะครับเป้าที่เราเล็งไว้ตอนแรกโอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมลองพาออกไปดูสี่ชั่วโมงนะครับอ่านะครับไม่ยอมไปนะ <laughs> นะครับไม่ยอมไปนะปัจจุบันนี้อันนี้ลบไปหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีไม้นี่อยู่โอ้โหสุดยอดมากนะครับเหตุการณ์จริงคือถ้าเราเทรดอยู่แล้วมันย้อนกลับมาแบบนี้ครับตามระบบผมแล้วเนี่ยผมจะไม่มีการกันทุนนะนะครับถ้าเราตัดเรื่องอารมณ์ตัดอะไรทุกอย่างออกไปนะพี่ๆไม่ต้องกันไฟไปเลยนะครับเพราะบางครั้งไม่บางครั้งหรอกหลายๆครั้งนะครับมันจะมีโอกาสแบบว่ามาแกล้งพี่ก่อนนะครับเอ้ยมาแกล้งมาแกล้งก๊อปก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปอย่างเงี้ยมันมันมีนะครับผมเคยเจออะไรเงี้ยมาบ่อยผมเลยตัดสินใจเลือกที่จะเลิกกันทุนนะครับเพราะว่ามันทำให้ผม มันมันไม่ได้อ่ามันไม่ขาดทุนนะพี่ๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับเสียดายเสียโอกาสไม่ไม่ work สำหรับผมนะผมเลยไม่กันโอเคไหม นะครับเพราะฉะนั้นมีไม้อยู่ลุ้นอย่างเดียวว่าจะ ที พี หรือ เอส แอล แค่นั้นเอง นะครับสุดท้ายถ้ากราฟกลับขึ้นมา ที พี ให้เราเราก็จบรอบตรงนี้ไป นะครับไม้นี้พี่ๆอาจจะลบไปหนึ่งบวกสิบเก้าเนี่ยมัน สิบแปด อาร์ แล้วนะพี่ๆถือว่าเยอะมากเลย นะครับถือว่าเยอะมากเลยสำหรับเทรดเทรดหนึ่งที่บวกมาได้ขนาดนี้ นะครับอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงการลงไป confirm เอ็ม หนึ่ง ไปรีด อาร์ อาร์ อะไรไม่ไม่ได้ทำเลยนะครับอันนี้คือจบเล่นที่ เอ็ม สิบห้า เท่านั้นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ หวังว่านะครับเคสนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกคนละกันนะครับแล้วผมขอฝากสัมมนาไว้นิดนึงละกันนะครับเดี๋ยววันที่หกนะครับที่จะถึงนี้ ผมเองก็มีการจัดสัมมนาขึ้นร่วมกับทาง Broker เอ แคป นั่นเองนะครับในวันสัมมนาเนี่ยนะครับหัวข้อของเราเนาะพี่ๆก็คือจะเป็นการแกะวิธีคิด แบบรายใหญ่นะครับว่าครั้งไหน CHoCH จริงหรือหลอกใน low time frame หรือว่า time frame เล็กนั่นเองนะครับข้อดีของงานสัมมนานี้นะครับในเนื้อหาเนี่ยผมจะพูดไปถึงเรื่องของการแยกการกลับตัวนะครับว่ากลับจริงหรือกลับหลอกใน low time frame นะครับมันข้อดีเนาะมันจะช่วยป้องกันการโดน stop loss บ่อยๆให้พี่ๆได้ นะครับแล้วก็ช่วยเสริมความมั่นใจในการเข้าออเดอร์ใน time frame เล็กได้มากขึ้นนะครับและอีกข้อดีสุดท้ายเนาะที่ผมแปะมาไว้ให้ก็คือว่า มันจะทำให้พี่ๆเนี่ยนะครับ กล้ารีด อาร์ อาร์ มากขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีกระบวนการเรามีหลักการเรามีทุกอย่างที่เราสามารถแยกมันออกและทำซ้ำได้โอเคไหม นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับงานสัมมนาเนี่ย เริ่มวันที่หกนี้แล้วนะครับอืมใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปที่แฟนเพจ Copy Trade ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีโพสต์ที่ผมทำไว้อยู่ นะครับสามารถกดสมัครตามขั้นตอนโพสต์นั้นได้เลยเนาะโอเคไหมครับหรือว่าใครยังงงๆตรงไหนเนี่ยสามารถทักเข้ามาหา แอดมินที่แฟนเพจ Copy Trade ได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะคอยส่ง รายละเอียดการสมัครตรงนี้ให้เนาะสำหรับงานสัมมนางานนี้ฟรีนะครับแต่ว่ารับจำนวนจำกัด นะครับใครอยากเข้ามาก็มาเจอกันได้นะพี่แบบว่าไม่ได้จัดสัมมนากันมานานละนะครับผมก็อยากเจออยากพูดคุยกับทุกคนเนาะใครว่างสะดวกนะครับก็ลงทะเบียนนะครับแล้วเข้ามาเจอกันในงานวันที่หกได้ นะครับผมโอเคไหมครับขอฝากงานสัมมนาของทาง Broker เอ แคป กับ Copy Trade ไว้หน่อยละกันนะครับพี่ๆทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว ผมกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยว อี พี ถัดไปถ้ามีเรื่องไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมออกมาทำให้อีก นะครับผมโอเคนะครับพี่ๆทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ